ขั้นตอนการตรวจ DNA ทำง่ายๆได้ที่บ้าน ขั้นตอนแรกก็คือการสมัครสมาชิกและประเมินสุขภาพผ่านทาง QR Code ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเก็บตัวอย่าง ซึ่งการเก็บตัวอย่างเวลาที่ดีที่สุดคือการเก็บตัวอย่างตอนเช้าหลังตื่นนอน ยังไม่บ้วนปาก ยังไม่แปรงฟัน และยังไม่ดื่มน้ำ รวมถึงยังไม่ทานอาหารด้วยนะคะ ให้เรานะคะแกะอุปกรณ์ออกจากบรรจุภัณฑ์ ระวังอย่าสัมผัสปลายด้านสำลีนะคะ แล้วให้นำก้านสำลีหรือว่าก้านสวอปไปถูไปมาบริเวณกระพุ้งแก้มค่ะ ให้ทั่วนะคะ แต่ละข้างเป็นเวลา 30 วินาที ทั้งกระพุ้งแก้มด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นให้นำก้านสำลีใส่กลับเข้ามาในหลอดบรรจุตัวอย่าง ระวังนะคะ อย่าให้นิ้วสัมผัสโดนปลายหัวสำลี แล้วให้หักก้านสำลีตรงที่มีรอยบาก โดยปล่อยให้ด้านหัวของก้านสำลีหล่นลงไปในหลอด ขั้นตอนที่ 3 Return Sample ค่ะ ส่งตัวอย่างกลับ สามารถส่งชุดตรวจวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองที่ไปรษณีย์ไทย โดยไม่เสียค่าบริการเพิ่มเติม และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ รอรับผลตรวจ DNA ทางอีเมลที่ระบุไว้